ตอแหล หมายถึง โกหก พูดปด พูดเท็จ และคำว่าตอแหลหากใช้ในวงการมวยปล้ำมันก็พูดได้เต็มปากเลยว่ามันใช้ได้ แต่ใช้ในที่นี้หมายถึงเหตุการณ์ที่หลอกนักมวยปล้ำด้วยกันเองนะครับ ซึ่งมันจะมีนักมวยปล้ำคนไหนกันบ้าง ก็มารับชมกับจัดอันดับมวยปล้ำวันนี้เสนอตอน รวมห้านักมวยปล้ำที่ตอแหลแหกตาคนดู อันดับห้า มาร์คเฮนรี่ มาร์คเลิกปล้ำจริงๆนะไม่ได้โม้ เหตุการณ์นี้แน่นอนว่าหลายคนจดจำได้ดี ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม หลังจากมาร์คเฮนรี่ได้แพ้ต่อเชมัสในศึก Extreme Rules ทำให้เจ้าตัวต้องหายหน้าหายตาไปพักใหญ่ จนกระทั่งมาร์คเฮนรี่ได้ประกาศลงโซเชียลมีเดียว่าเขาเตรียมตัวจะเลิกปล้ำแล้วจริงๆ ในศึก Raw ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน มาร์คเฮนรี่ออกมาขัดจังหวะจอห์นซีน่าเจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในตอนนั้น มาร์คตัดสินใจแล้ว มาร์คจะเลิกปล้ำแล้ว มาร์คเคารพทุกคนในวงการ มาร์คพูดจริง มาร์คไม่ได้โม้ จอห์นซีน่า เอ็งมันเป็นแชมป์ตัวจริง และดีที่สุดตลอดกาล มาร์คพูดจริง มาร์คไม่ได้โม้ วันนี้มาร์คจะบอกทุกคนว่า มาร์คจะเลิกปล้ำแล้ว เลิกจริงๆนะไม่ได้โม้ ซีน่าเห็นแบบนี้ก็ได้ยื่นเข็มขัดแชมป์โลกให้มาร์คเฮนรี่ได้สัมผัสสักครั้ง ก่อนที่จะสวมกอดกับพี่มาร์ค แต่ปรากฏว่าพี่มาร์คได้จับซีน่ามาใส่ท่าไม้ตายฟาดลงไปอย่างเลือดเย็น ที่พูดมาทั้งหมด มาร์คยังไม่ได้เลิกปล้ำหรอก จริงๆนะไม่ได้โม้ เหตุการณ์นั้นนับว่าเป็นการตีบทแตกแหกตาคนดูอย่างเนียนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มวยปล้ำเลยทีเดียว เอารางวัลออสการ์ไปเลย ตีบทแตกจริงๆ อันดับสี่ เอ เจ ประกาศเลิกปล้ำจริงๆนะ อีกหนึ่งมหากาพย์การหลอกลวงขั้นสุดเมื่อ เอ เจ สไตล์ขอลอกการบ้านพี่มาร์คเฮนรี่ หลังจากที่ เอ เจ พลาดท่าช่วยแชมป์โลกหลังไปแพ้กับโคดี้โรสในศึก Backlash ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้เจ้าตัวเหมือนจะสำนึกผิดและกำลังตัดสินใจที่สำคัญบางอย่าง ในศึก SmackDown ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เอ เจ ออกมาพร้อมกับเพื่อนๆ และได้พูดต่อหน้าแฟนๆว่า ผมคิดเรื่องนี้มาได้สักพักแล้ว หากผมแพ้โคดี้คราวนี้ ผมคิดว่าผมจะไม่ไปต่อแล้ว ผมอยู่ในวงการมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผมคิดว่าเส้นทางของผมควรจะหยุดได้แล้ว จากนั้น เอ เจ ก็ได้ไปสวมกอดเพื่อนๆ และให้เพื่อนๆเดินกลับไปหลังฉากก่อน เพราะเจ้าตัวจะขอคุยกับโคดี้โรสสักหน่อย ไม่นานนักโคดี้โรสก็ได้ออกมา เอ เจ ก็ได้พูดกับโคดี้ว่าการต่อสู้ใน Backlash มันยอดเยี่ยมมากที่สุดในชีวิตเขา แม้เขาจะอยากขอแก้มืออีกสักครั้ง แต่สังขารมันไม่ไหวแล้ว ซึ่งเขาจะขอส่งไม้ต่อให้แก่โคดี้ โคดี้ได้ฟังก็ซาบซึ้ง และก็ยอมรับในการตัดสินใจของ เอ เจ โคดี้ขอบคุณ เอ เจ ทุกอย่าง และยอมรับว่า เอ เจ คือพี่ใหญ่ในวงการ โคดี้ได้ชูมือและเข้าไปสวมกอดกับ เอ เจ อย่างใจจริง แต่ที่ไหนได้ เอ เจ หันมาหัวใส่โคดี้เฉยเลย และก็เล่นงานอย่างหนักจนโคดี้หมดสภาพ นี่ครับ เอาไปเลยอีกคน ออสการ์สำหรับการแสดงยอดเยี่ยม อันดับสาม เอ เจ หลอกซีน่า อันดับที่แล้วก็ เอ เจ อันดับนี้ก็ เอ เจ เหมือนกัน แต่เป็น เอ เจ หญิง เอ เจ ลีนั่นแหละ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง เอ เจ ลีกับจอห์นซีน่ากำลังคบหากัน นั่นทำให้เกิดปัญหาทันที เพราะ เอ เจ ลีเป็นผู้จัดการทั่วไปของศึกรอ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากวิสแม็กแมน ทว่าวิกกี้เกเรโรได้เสนอต่อคณะกรรมการบริหารว่า เอ เจ มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับซีน่า ซึ่งมันไม่เหมาะสมเลย เอ้า ทีเจทำกับเอชยังไม่เห็นโดนอะไรเลย เหตุนั้นเองก็ทำให้ เอ เจ โดนปลดออกจากตำแหน่ง และวิกกี้ก็ได้เข้ามาทำหน้าที่นี้แทน และในเมื่อไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้ว ทีนี้ทางสะดวกเลย ทั้ง เอ เจ และซีน่าก็เริ่มสานสัมพันธ์กันแบบจริงจัง และคบกันแบบเปิดเผยสักที โดยตอนนั้นซีน่ากำลังเปิดศึกกับดอลฟซิกเลอร์ เด็กของเจวิกกี้นี่แหละ ซึ่งทั้งสองจะได้เจอกันในศึกใหญ่ ที แอล ซี โดยจะเป็นแมตช์ไต่บันไดชิงกระเป๋า Money in the Bank ของดอลฟซิกเลอร์ และมาถึงวันเจอกันจริง ในจังหวะที่ซีน่าจัดการซิกเลอร์จนตกเวทีได้ แต่ซีน่าก็หมดแรงทันที เจวิกกี้ก็ได้ขึ้นมาพร้อมกับเก้าอี้กะจะตีใส่ซีน่า แต่ เอ เจ ลีก็ได้ออกมาช่วยซีน่าเต็มที่ โดยจัดการกับเจวิกกี้ ทีนี้ซีน่าฟื้นขึ้นมาก็เลยทางโล่งเลย เลยรีบตั้งบันไดเตรียมขึ้นไปหยิบกระเป๋า ด้าน เอ เจ ก็วิ่งวนๆอยู่ตรงบันไดนี่แหละ และในจังหวะนั้นเอง อยู่ๆ เอ เจ ก็ดันผลักบันไดเฉย ซีน่าถึงกับร่วงตกเวทีไปกระแทกกับเชือก ซิกเลอร์ก็ขึ้นมาจัดการซ้ำอีก อ้าวนี่กูหล่อและเร็วขนาดไหนวะเนี่ย สาวเล็กสาวใหญ่ก็ชอบกูหมด ลอบเห็นนางก็เลยรีบขึ้นไปหยิบกระเป๋า และก็เป็นฝ่ายชนะในแมตช์นั้นไป สรุปคือนางเอเจลีมันหลอกซีน่า และก็หันไปคบกับซิกเลอร์แทนเฉย หัวเกรียนไม่ชอบ ดันไปชอบหัวงอก อันดับสอง ฮองโฮแกนนะเป็นมิสเตอร์อเมริกาจริงๆนั่นพี่น้อง ย้อนไปในช่วงกลางๆปี สองพันสอง บร็อกเลสเนอร์ได้เล่นงานน้าฮ้องอย่างหนัก จนน้าฮ้องต้องพักการปล้ำไปนานหลายเดือน กระทั่งต้นปี สองพันสาม น้าฮ้องก็กลับมาอีกครั้ง โดยได้ชุบตัวมาใหม่ แล้วก็ไม่ได้ใช้ชื่อเดิมอีกต่อไป น้าแกสวมหน้ากากออกมา ซึ่งดูยังไงก็คือน้าฮองชัดๆ แต่น้าแกก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่า คนละคนพี่น้อง น้าชื่อมิสเตอร์อเมริกา ฮีโร่ชาวอเมริกันแท้ๆเลยนะพี่น้องเอ๋ย คือมันไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะ ทั้งท่าทางทั้งการพูดสไตล์การปล้ำไอ้น้านี่ก็คือน้าฮองคาราแบนแน่ๆ โลกต่างรู้ แต่สมาคมดันไม่รู้ คือทั้งสมาคมมีป่าวิสคนเดียวเนี่ยที่สงสัยอ่ะ
เฮ้ย มึง มึงเนี่ยมัน มึงมัน มึง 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 มึงมันฮอลโฮแกนนี่วะกูจำมึงได้นะเว้ย กูจำมึงได้นะมึงคิดว่ามึงเนียนนะฮะ
และป่าวิสแกก็ไปสืบเสาะและจะเปิดโปงให้ได้ว่าไอ้คนที่อยู่ภายใต้หน้ากากเนี่ยมันคือฮองโฮแกน ซึ่งป่าวิสก็เล่นใหญ่ถึงขนาดเอาเครื่องจับเท็จมาพิสูจน์กันเลย
ไอ้นี่ มิสเตอร์อเมริกา มึงนี่คือฮอลโฮแกนใช่ไหม
แต่มิสเตอร์อเมริกาตอบกลับไปง่ายๆว่าฉันไม่ใช่ฮองโฮแกนนะพี่น้องเอ๋ย โอ้โหชัดเลยแบบนี้แบบนี้ใครมันจะดูไม่ออกแต่เครื่องจับเท็จมันก็ตรวจว่าสิ่งที่มิสเตอร์อเมริกาพูดมันเป็นความจริง และอันดับหนึ่ง บล็อกเลสเนอร์ เฮ้ยโคดี้แล้วมาจับคู่กันไหม ทั้งซีน่าทั้งโคดี้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพระเอกของสมาคมนี้มันช่างโง่เอ้ยมันช่างบื้อขนาดนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่โคดี้ผิดหวังจากการชิงแชมป์โลกกับโรมันเรนส์ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่สามสิบเก้า พอหลังจบศึกเรสเซิลมาเนียคืนวันต่อมาในศึกรอโคดี้ขอท้าเจอกับโรมันเรนส์อีกครั้งแต่ด้านพอสุภชัยก็ได้บอกว่าโดยความเคารพนะคุณโคดี้โรสกระผมไม่สามารถให้ท่านหัวหน้าเผ่าทำอย่างนั้นได้แต่ถึงอย่างนั้นโดยความหัวรักของคุณกระผมจะให้คุณเจอกับท่านหัวหน้าเผ่าของเราในแบบแท็กทีมแล้วกัน เอ้าไงเป็นงี้ปากดีนักนะคุณพ่อสุภชัยขณะที่โคดี้กำลังเถียงอยู่กับกลุ่มบัตรไลน์อยู่ๆบล็อกเลสเนอร์ก็ได้ออกมา เฮ้ยฉันได้ยินชื่อเสียงของแกมานานแล้วฉันขอจับมือหน่อยดิเฮ้ยจับมือมันน้อยไปกอดคอกันเลยแล้วกัน เอาเอาเอาได้ครับคุณพี่เฮ้ยไอหัวหน้าเผ่ามึงจะแกล้งน้องชายกูมากเกินไปแล้วนะกูนี่ก็มันมึงมานานละเดี๋ยววันนี้กูจะเป็นคู่แท็กให้กับน้องชายกูเองเออน้องชายหมายถึงผมเลยครับอ๋ออ๋อยินดีครับ ว่าแล้วแมตช์แท็กทีมก็ได้เกิดขึ้นแต่พอเสียงระฆังดังขึ้นเท่านั้นแหละโคดี้กำลังวอร์มร่างกายอยู่ดีๆบล็อกก็เข้ามาเล่นงานโคดี้อย่างหนักทั้งเอาไปฟาดใส่โต๊ะฟาดใส่บันไดและก็เอาเก้าอี้มาฟาดแบบที่กลุ่มบัตรไลน์มันยังงงว่าไอ้บล็อกมันไปแค้นโคดี้ตอนไหนวะ กูเกลียดมึงโคดี้กูเกลียดมึงเกลียดมึงจริงๆเกลียดพอๆกับเสียงพูดกูเลยเนี่ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจคนเสียงแหลม พอแค่นี้ก่อนนะครับ เสียงจะไปแล้ว ซึ่งแน่นอนมันมีเหตุการณ์ทำนองนี้อีกเพียบเลย เอาไว้เรามาทำภาคต่อกันนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ คนละไลค์คนละแชร์ มันช่วยสนับสนุนสถานีมวยปล้ำของเราจริงๆนะ ก่อนจากกันกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราไว้ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ